see

It's true. I'm say all my hearts for you. Say, won't you say that you love me too? Now, no, I just want to hear you say it. I fall in love with you again and again. ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์มาวันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมายความดีงามที่สร้างไว้มิมีเรือนด้วยรักและผูกพันจากน้องๆกุมารโเวชกรรม